จะทำอะไรอ่ะหืม จะทำอะไร <laughs> แม่เปิดพัดลมให้เหรอ เสียวทั้งแอร์ทั้งพัดลมเลยโซ่หำเลยบู๊ลูกชายข่อยแม่ เอาขนาดนั้นนั่นลูกจอดเลยจอด จอดเลยเย็นบ่ลูกเอ้ย ช่องแอร์อยู่ตรงนั้นไงอยู่ใต้โซฟานะช่องแอร์ แล้วก็พัดลมก็เป่าหัว จะเอาอะไรพี่จอดเลย จอดเลยจอด จอด ก็นอนสบายค่ะแท้ เตะดากคนกันนะ เตะดากหมาขี้ดื้อกันนะ จอดเลยจอด จอดเลย เรื่องมันเห็ดเสือมันเห็ด โอ้ย รับแท้หรือรับเทียมเนี่ยจอด เอา โอ้ยทำท่าหลับดอกเว้ย นั่นบ่ มาตอนนี้ทำท่าหลับดอกเอ้ย ปากม่อมๆนี่หอมเนี่ยเปียง เป็นหนุ่มแล้ว ครบเดือนเก้าแล้วไอ้จอดนะเก้าเดือนแล้วเนี่ย บุ้ยพุ่นน่ะใหญ่ไว้คักเว้ย เกือบจะเท่าพี่แจ็คแล้ว น้ามันกินเก่งมากเลยนะ กินอาหารหมา แล้วก็ยังจะกินข้าวกับแม่อีกนะ แล้วก็กินขนมอีก กินตลอดเวลาละหมากำลังโตเนาะก็เหมือนกับเด็กกันเนาะ อาจารย์นะ เอาแม่นินทาหนูลูกแม่นินทาหนู อุ้ยอ่ะโอ้โอ้โอ้พนาพนาพนาโอ้ โอ้โอ้โอ้ย โอ้ย เอา <laughs> เฮ็ดใส่กล่องดีแท้วะ เฮ็ดใส่กล่องดีแท้ลูก โอ้ความตัวเนี่ยฮะ หืมนักแสดงยอดเยี่ยมตัวเนี่ยมันมาจอด ซ่องนี่จอดคล้องแล้วพี่แจ็คพี่แจ็คแก่แล้วพี่แจ็คไม่ไหว พี่เขาแก่แล้วให้น้องแสดงมั่งพี่พี่ เก้าปีมั้งพี่แจ็คเก้าปีเดือนหน้าน่ะ หมอนี่ก็เก้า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 เดือนเดือนหน้าใกล้อีกอาทิตย์กว่ากับเดือนแล้ว เก้าขวบเก้าเดือนแล้วมันเก้าขวบเก้าเดือน จอด จอด เงยหน้าขึ้นหน่อยครับผม อุ้ยดูพี่แจ็คสินะ ไปทำพี่หมีทำไมอ่ะลูก หืม ขาดหมดแล้ว จอดเนาะ แจ็คมันขี้ดื้อนะจอดเนาะ ดื้อพอกันแหละไอ้สองแสบเนี่ย จริงไหมจริงไหมจอด ถ้าเอ๊เป็นหนุ่มแล้วพี่จอดก็เป็นหนุ่มเหมือนกันดิ เดี๋ยวพี่แจ็คแก่แล้วโอ้ยพี่แจ็ค เล่นบอลเล่นบอลโชว์ เห็นสิโอ้ยเด็กดีจังเลยจนเจ๋งโอ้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  เด็กดีจังเลยเอา ไม่เป็นไรแจ๊คไม่เป็นไรลูก เพิ่งจะทำความสะอาดบ้านเสร็จเนี่ย ถูบ้านนะพัดลมเป่าไป มันหนาวข้างนอกอะเนาะไม่ได้เปิดแอร์ เอาไหม เอาไหมเร็ว เอา เล่นบอลเล่นบอล เอาไป <laughs> โอ้ เอา ปุ้ง โอ้ เด็กน้อยขี้ดื้อเอ้ยเด็กน้อยขี้ดื้อ โอ้ย เลี้ยงหมาทั้งวันนั่นแหละแม่ไม่ได้ทำอะไรเลย เลี้ยงหมาทั้งวันเลยเนี่ย ปวดตา ไม่ได้ไปค่อยเยี่ยมบ้านเพื่อนเลยนะ ไปวันละยี่สิบคนเช้าสิบ เช้าสิบ เย็นยี่เย็นเย็นสิบ เพราะปวดตานะหมอให้พักสายตา แต่ถ่ายคลิปน่ะ ก็ถ่ายแบบตั้งไว้น่ะนะ เอาให้มันถึงไอ้ ไม่ต้องตัดต่อไงตัดถ่ายไปเลย ไม่อยากจะจ้องนานไง ถ่ายครบสิบนาทีก็ อัปโหลด อัปโหลดลงเลย คลิปก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกเปิดไว้แล้วก็กลับมาคอมเมนต์เพื่อนเอามันไม่ไหวตามันปวด ปวดตามากจ้องไอ้โทรศัพท์นานไปหรือเปล่า ระยะนานแล้วเนาะ <laughs> นั่นแหละไอ้แจ็คกันเป็นอะไรลูก มันห่วงอาหารเหรอ?